ไม่มีวัยมีใจ
มีใจพอแล้ว
มีใจนี่แหละเธอเน้นไปเลย ไม่มีวัยมีใจเนี่ยจากแม่เอ๊ะเนี่ยบอกไปเลยใจอ่ะชอบอะไร ทำสิ่งนั้น
พอมีอายุแล้วก็จะโดนว่าแก่แล้ว
อยู่เฉยๆ
อย่าไปทำมันก็จะโดนทั้งสามช่วงอายุหมดเลย
เออ นี่คือให้คนอื่นกำกับใช่ป่ะล่ะ
ใช่
นี่คือการให้คนอื่นกำกับเรายอมให้ชีวิตเราอยู่ใน กำมือคนอื่นไม่ได้ ชีวิตต้องเป็นของเรา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ชื่ออะไรครับ
ชื่อยุพา กสิรักษ์ค่ะ
เป็นเจ้าของเพจ
มีสองเพจนะคะ
โอ้
เกี่ยวกับผ้าซิ่นก็จะเป็นบ้านซิ่นปันกันสวย
ครับ
กับอีกเพจหนึ่งคือ MTBB ทีมแม่ไม่แปรเปลี่ยนที่เกี่ยวกับศิลปินนะคะ
อันนี้อายุเท่าไหร่ครับ
เกษียณแล้วค่ะ
อ๋อบอกได้ประมาณว่าเกษียณแล้ว
เกษียณแล้วค่ะ
โอเคสัมภาษณ์เสร็จแล้วครับ
สัมภาษณ์เสร็จแล้วเหรอ
ใช่วันนี้วันนี้นะ
ได้สวัสดีค่ะ
แต่สองเพจนั้นมันไม่มีความเข้ากันเลยนะ
ไม่เข้าเลยคนละแนวเลยค่ะ
แล้ว
เพราะว่าคนเราอะตอนที่เรายัง ยังไม่มีอิสระในการใช้ชีวิตหมายถึงว่าเรามีหน้าที่การงานใช่ไหมเราก็ต้องทำงานตามบทบาทหน้าที่อันนั้นซึ่ง ชอบไม่ชอบเราก็ต้องทำเพราะมันเป็นหน้าที่ใช่ไหมแต่พอถึงวันที่พอเราเกษียณอายุแล้วเนี่ย เราเราเลือกทำอะไรที่เราชอบแล้วเราอาจจะทำไม่ได้เอาเวลานั้นมาทำตอนนี้เพราะตอนนี้เราเลือกเองละ ไม่ไม่ต้องมีใครมาบังคับเราเช่นเราชอบเรื่องเพลงร้องเพลงดนตรีเราก็มามีเพจที่เกี่ยวกับเรื่องของศิลปินที่เราชอบ เราก็รวบรวมคนที่ชอบเหมือนกันมาอยู่ด้วยกัน
เพจแรกก็คือทำต่อมาจากธุรกิจที่บ้าน
ผ้าซิ่น ไม่เลย ความความชอบล้วนๆความชอบผ้าซิ่นก็คือตั้งแต่สมัยเป็นเด็กนะบ้านตัวเองอยู่สุโขทัย
ไม่เลย อันนั้นก็คือความชอบ
แล้วสุโขทัยนี่ก็เป็นเมืองที่แบบมันมีผ้าสวย
ครับ
ผ้าซิ่นตีนจกสุโขทัยแล้วเห็นแม่เนี่ยนุ่งซิ่นมาตั้งแต่เราเป็นเด็ก เราก็นุ่งซิ่นตามแม่แหละตั้งแต่ตั้งแต่เด็กเลยเราจะลื้อผ้าซิ่นแม่มานุ่งอะไรเงี้ย
อืม
ทำงานยังนุ่งถ้านุ่งซิ่นได้ก็นุ่งตลอดเลยค่ะ แล้วพอเราสามารถตั้งกลุ่มซิ่นได้ตอนนี้คนในกลุ่มเราเนี่ยสองหมื่นกว่าคน คนในกลุ่มนะคะแล้วมีกิจกรรมตลอดในการที่จะให้ให้รู้ว่าผ้าซิ่นมี
โอ้
แต่ละภาคเป็นยังไง แล้วเราจะนุ่งซิ่นยังไงให้เหมาะสมตามกาลเทศะนุ่งนี้ซิ่นสามารถนุ่งได้ หลากหลายอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นที่ให้ความรู้ด้วย
อืม
มันก็เลยเป็นเพจผ้าซิ่นซึ่งสิบปีแล้วค่ะสำหรับผ้าซิ่นนะ
ครับ
เนี่ยเราจะฉลองสิบปีบ้านซิ่นปันกันสวย
โอ้มีรวมตัว
เนี่ย ถ้าเราอยู่ถูกที่
ครับ
ถูกคน
ครับ
เราจะมีความสุข เราชอบผ้าเราอยู่คนที่ชอบผ้าเหมือนกันชวนกันทำอะไรมันก็มีความสุข เราชอบศิลปินเราก็ หาคนที่ชอบเหมือนกันเราก็มีความสุข
ชอบศิลปินนี้เริ่มตั้งแต่ตอีนไหนครับ
ม เอางี้ออกออกชื่อไปเลยว่าคือ
ออกชื่อไปเลย
คนแรกที่ที่เราจุดประกายเลยสำหรับกลุ่มนี้นะคือเราเราชอบเราชอบเรื่องศิลปินเรื่องเพลงมาตลอดเพราะว่าตัวเองเป็น
ครับ
นักร้องโรงเรียนอะไรๆมาตั้งแต่เด็กเพราะนั้นเราก็ชอบเรื่องเพลง
แสดงว่าแม่ร้องเพลงเพราะ
เออก็อดีตอะอดีต
อดีตนะ
อดีตเรียกว่าร้องเพลงมาตลอดชีวิต
ครับ
อยู่กับเสียงเพลงมาตลอดชีวิตจนแก่ว่างั้นเถอะ แล้วพอเรา ช่วงที่เราทำงานอยู่อะเราสอนมัธยมเราก็ปรับตัวเราให้เข้ากับ เด็กมัธยมเราต้องคุยกับเด็กได้ทุกเรื่องเช่นพอช่วงบอลโลกเราก็คุยบอลโลกกับเด็กได้เราต้องคุยได้
เด็ก โอ้
เราต้องไปอ่าน soccer เราต้องนู่นนี่ดูข่าวกีฬาแล้วคุยกับเด็กให้ได้อะพอเรื่องดนตรีเราก็ต้องคุยให้ได้เหมือนกันตอนนั้นไปเห็นเด็กที่ชื่อแบมแบม
ครับ
คุณรู้จักแบมแบมไหม
น้องแบมแบมครับ
อืม แบมแบมมาออกรายการแบมแบมให้สัมภาษณ์เรารู้สึกว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กไทยที่น่าทึ่ง พูดจาสุภาพต่อให้เขาไม่ได้อยู่เมืองไทยตลอดเวลาแต่เขาก็ยังมีความเป็นเด็กไทยที่น่ารัก
ครับ
เอ่อแบบเนี้ยเราเราก็จะสนใจจากนั้นเราก็คือจะตามไปในเรื่องก็อตเซเว่น จากนั้นเราก็จะแบบผูกพันกับอีกเด็กอีกคนนึงก็คือมาร์คต้วน พอจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราก็ชอบมาร์คต้วนยิ่งขึ้นเพราะว่าพอเขาเติบโตเขามีพัฒนาการในบุคลิกภาพซึ่งเราสามารถไปยกตัวอย่างให้นักเรียนฟังได้หรือหรือว่าคนอื่นๆก็ตามว่าการพัฒนาตัวตามวัยเป็นเป็นแบบนี้ตอนเด็กๆเขาเป็นอาการเนี่ยแต่เมื่อเขาเติบโตขึ้นน่ะเขาก็ปรับบุคลิกภาพเขาเนี่ยเราก็จะเห็นตลอดเวลาเขามาเมืองไทย เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนรักบ้านเมืองบ้านเมืองเราเพราะฉะนั้นเราชอบศิลปินสองคนนี้เราก็ตั้งกลุ่มขึ้นมาว่าเออถ้าใครชอบสองคนนี้ ก็มาอยู่กลุ่มเดียวกันซึ่ง อาจจะตั้งได้ไม่นานเท่ากลุ่มซิ่นนะแต่สมาชิกก็เกือบสองหมื่นแล้วเหมือนกัน
ครับ อืม
อ่า เราก็จะมีกิจกรรมเนี้ยพูดถึงเรื่องของผลงานพูดถึงเรื่องชีวิตเขาพูดอะไร มันทำให้อันที่เรารัก สิ่งเดียวกันอ่ะมันทำให้เราได้พบกับเพื่อนที่ ที่มารักกันเพราะรักในสิ่งเดียวกันเหมือนที่บอกอะอยู่ให้ถูกที่ถูกคนอะอันนี้เป็น เป็นเรื่องที่ใช้ได้ตลอดเลยเรียนมาทางด้านภาษาไทยใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ วิชาโทภาษาอังกฤษแต่เราก็ไม่ได้สอนภาษาอังกฤษไง
ครับ อ่า
เราก็จะไม่ได้ใช้เลยจนพอมาอย่างเงี้ยพอมาทำงานอยู่กับบรรดากลุ่มเนี่ย พอเพลงออกมาปั๊บบางคนก็บอกว่าอยากรู้จังเลยเพลงนี้หมายความว่าไง
ครับ อ่า
เอาไปเอาเข้าเครื่อง Google เอาไปแปลภาษามันก็ไม่ได้ความรู้สึกเหมือนที่แบบเราแปลเพราะเราจะแปลแบบ
อ่า
คือคือเป็นนักเขียนด้วยเอางี้นักเขียนแต่ไม่ได้ดัง เป็นหลายอย่างจนน้องบอกงงแล้วนะ เขียนหนังสือก็คือแบบ เขียนได้ เออแต่ไม่ทำเป็นอาชีพแต่ลูกชายเป็นนักเขียนดังนะลูกรู้จักหรือเปล่าภาคินัย นั่นแหละอันนี้อันนี้ทำมันไม่ถูกนั่นได้ ก็เลยแบบว่าเราสามารถที่จะ เอาสิ่งที่เราเป็นอยู่แม้ไม่ได้เป็นอาชีพ
ครับ
แต่เราเอามาใช้ในอาชีพของเราได้
ครับ
เราเราเอาเอาสิ่งที่เราเป็นอ่ะฉันไม่ได้ฉันไม่ไม่สามารถไปเป็นนักร้องได้ฉันไม่สามารถไปเป็นนักเขียนไปเป็นดาราไปเป็นคนเขียนบทแต่ฉันเอาสิ่งเหล่านั้นมาใช้กับลูกศิษย์ฉันก็คือถ่ายทอดสู่ลูกศิษย์มนุษย์ทุกคนนะบอกเลยนะไม่มีใครหรอกที่สุขโดยไม่มีความทุกข์ มันต้องมีทุกคนน่ะจริงๆแต่เราต้องพอเรายิ่งเติบโต เราต้องรู้จักที่ว่า จับสุขให้เป็น วางทุกข์ให้เป็นอีก ทุกข์ก็มีทุกข์ก็มีวางไว้ก่อน
ครับ
วางมันไว้ตรงนี้แหละมันไม่ไปไหนก็ช่างหัวมันวางไว้เราไม่จับเราก็จับสุขอะไรที่ทำให้มีความสุขได้ก็จับเลยอย่างทุกวันเนี้ย คือก็วางทุกอย่างเลยนะทำอะไรเป็นก็ช่างฉันจับอยู่สองเรื่องนี้เป็นเป็นหลักเลยเอานี้เรื่องจริงค่ะ ตอนนี้ถ้ารู้ว่าเราไปอย่างเงี้ยเรามีความสุขไปดูคอนเสิร์ต ไปอะไรเพราะถามว่าจริงๆผจญกับเรื่องทุกข์มาไหมมายิ่งปีแล้วทุกข์ใหญ่หลวงเลยเพราะว่าลูกเสียชีวิต
อ๋อ
อ่า เราทำไงเราหาวิธียังไงที่จะบรรเทาความทุกข์อะไรอะไรที่เราสามารถทำแล้วมัน มันไม่หายไปหรอกแต่ว่ามันช่วยให้เราผ่อนได้ผ่อนคลายได้เราก็ทำแบบเนี้ยเรามีเพื่อนดีๆพากันไปอ่ะแต่งไปแต่งตัวสวยไปด้วยกันอ่ะหรือเอาไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันอย่างเงี้ย อันนี้คือช่วยได้คนคนแก่ทุกคนเลยนะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บตัวแล้วก็นั่งรอความตายว่าโอ้ฉันหกสิบแล้วฉันเจ็ดสิบแล้วเดี๋ยวก็ตายอ่ะอันนั้นคือตายเลย อันนั้นคือได้ตายไปแล้วคุณได้ตายไปแล้วนะวันนั้นทั้งที่คุณยังหายใจอยู่ คุณเนี่ยต้องใช้ชีวิตของคุณทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำ คือเท่าที่เราทำได้เนาะเราก็ไม่ได้ทำในสิ่งที่เราเราไม่สามารถถ้าเราสามารถทำอะไรได้เราทำไปเลยในช่วงที่เรายังมีชีวิตอยู่คือ ไม่มีวันรอวันหน้าแล้วหมดเวลา
มีการวางแผน ในการใช้ชีวิตหรือดำเนินชีวิตหลังเกษียณยังไงครับ
ชีวิตหลังเกษียณไม่ทำไม่ทำอะไรที่เป็นที่จะมีการถูกบังคับเลยถ้ามีคนมาติดต่อให้ไปเป็นอาจารย์พิเศษ
ครับ
ไม่ไปไม่เป็นครูใครแล้วในในบทบาทที่อยู่ในโรงเรียนมหาลัยหรืออะไรแต่ถ้าต้องการแนวคิดจากเรา ก็จะมาเป็นเหมือนเหมือนเหมือนเป็น จิตอาสาเรื่องผ้าแล้วนะ ก็จะถูกเชิญไปพูดเรื่องแรงจูงใจในการนุ่งซิ่นไปทั่วประเทศเลย
ผมพูดถูกไหมมันเหมือนกับว่าเมื่อก่อนเป็นรูทีน แต่วันเนี้ยได้ทำเป็น งานอดิเรกแล้ว
ใช่
แล้วก็เป็นงานอดิเรกที่ชอบแล้วก็
เลือกได้
ได้ทำคู่กับอะไรที่เราอยากจะทำ
ใช่
นี่แม่ก็เริ่มเป็นครูอีกครั้งนะแต่ว่าแค่เปลี่ยน
เป็น เป็นครูโดยที่ไม่ต้องมีกติกาอะไรมาบังคับมีความชอบความรักความชอบอย่างเดียวแล้วเชื่อไหมว่านุ่งซิ่นไปดูคอนเสิร์ต
เท่มาก
แล้วทุกคนในในอากาเซ่จะ ก็พอสมควรที่รู้ว่าคนนี้คือแม่เอ๊ะเขามาเกาะรั้วแล้วตะโกนเรียกเราแม่เอ๊ะแม่เอ๊ะซึ่งเราไม่รู้จักเขา แต่เขารู้จักเราจากผ่านจากการอะไรอ่านบทความที่เราเขียนดูคลิปที่เราทำนี่รุ่นนี้ทำคลิป
ครับ
มีไหมตัดต่อคลิปเองพากย์เสียงเอง
สวัสดีค่ะ วันนี้ ท้องฟ้าแจ่มใสไม่มีฝน อืม ทำยังไงดีนะ อยู่แต่ในบ้าน ไปทะเลกันดีกว่า
คือเราได้ใช้สิ่งสิ่งที่เรา เราได้สามารถใช้สิ่งที่เราอยากจะทำ ไม่ต้องมีใครบังคับครอบครัวไม่ไม่ได้มาฟิกไม่ได้มาว่าเออลูกชายคนนี้เสียชีวิตไปอ่ะภาคีนัยอ่ะ เขาไปเขียนบอกกับ เขียนเขาว่าเขาโพสต์ว่าแม่ผมเป็นอากาเซ่ แม่ผมเป็นอากาเซ่
ที่ฟังมาตอนแรกแม่เป็นครู
ใช่
แต่ตอนเนี้ยมีความรู้สึกว่า แม่เป็นคนที่เขียนบทให้ตัวเองและลูกแม่ก็เขียนบทให้ตัวเองในบ้านทุกคนมีบทของตัวเองและเคารพกัน
ไม่เหมือนกันเลยใช่ไหม
ไม่เหมือนเลย
ไม่ไม่ยิ่งเอาถ้าตอนนั้นภาคีนัยอยู่ยังพอจะเหมือนเพราะภาคีนัยเป็นนักประพันธ์
ครับ
เวลาอะไรนั้นเขาจะเราจะคุยกันได้เรื่องหนังสือเรื่องละครหนึ่งสมมติว่าบทประพันธ์เขาไปทำละครนะคุณพ่อแม่ก็ชอบเรื่องละครแม่ก็แม่ก็เขียนบทเพียงแต่การเขียนบทของแม่ มันเป็นการเขียนบทให้นักเรียนเล่นละคร มันก็ไม่ได้เงินใช่ไหม
ครับ
เราได้เงินจากอาชีพครูแต่เรื่องเขียนบทที่เราไปไปให้นักเรียนมันไม่ได้เป็นเงินเราได้เงินอยู่แล้วจากครูแต่เรามีความสุขเราได้ความสุข เพราะนั้นไม่เหมือนกันเลยเอาทาง อีกฝ่ายหนึ่งชอบฟุตบอลขนาดฟุตบอลก็คนละทีม ที่แม่บอกว่าพูดเรื่องฟุตบอลได้เพราะอะไรเพราะเราอยู่เด็กวัยรุ่นเราก็ต้องรู้เช่นเขาชอบแมนยูฉันชอบลิเวอร์พูลอย่างเงี้ยซึ่งเป็นทีมตรงข้ามแต่อยู่ด้วยกันได้การเมืองคนละอย่างก็อยู่ด้วยกันได้ห้ามพูดการเมืองในบ้าน
ครับ
ห้ามพูดเรื่อง เยาะเย้ยหรือว่าใครแพ้ใครชนะเรื่องฟุตบอลเลยไม่พูด ต่างคนก็ต่างชอบของตัวเองไปเนี่ยนี่คือสิ่งที่ เป็นความสงบที่เกิดขึ้นในบ้านโดยที่ ไม่ต้องตีกันเลยทั้งที่แตกต่างแตกต่างก็อยู่ร่วมกันได้
ครับ
เออ เนี่ยงงละสิถ้าเรามีความ ใฝ่ฝันอะไรที่อยากจะทำเราก็ทำในช่วงวัยของเราอย่างนี้สามสิบต้องทำอะไร
ครับ
คือทำงานนะจริงแต่ทำงานต้องรู้จักว่า เราทำงานแล้วเราต้องใช้ชีวิตของเราด้วย บางคนบอกเห็นไหมฉันจะต้องทำงานเก็บเงิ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 นเพื่ออะไรเก็บเงินเพื่อวันข้างหน้าเก็บเงินเพื่อวันข้างหน้าแล้วแล้ววันนี้เป็นยังไงเหนื่อยมากเหนื่อยมากไม่มีเวลาเลยไม่ได้กลับไปหาพ่อแม่เลยนู่นนี่เพื่ออะไรเพื่อเก็บเงินเก็บเงิน แล้วคุณรู้อนาคตไหมไปใช้เงินตอนแก่ตอนแก่จะได้สบาย แก่แล้วคุณใช้เงินได้ไม่เหมือนตอนคุณสามสิบหรอก
ครับ
ตอนคุณสามสิบอะคุณก็ใช้เงินแบบคนสามสิบ แต่ถ้าคุณไปมีเงินจำนวนมากตอนคุณอายุเจ็ดสิบแปดสิบคุณก็ใช้เงินแบบคนสามสิบไม่ได้วัยคุณก็เปลี่ยน คนรอบตัวคุณก็เปลี่ยนนะเขาอาจจะไม่ได้อยู่กับเพื่อใช้เงินกับคุณก็ได้
ครับ
อันนี้คือเรื่องที่อยากจะบอกทุกคนจริงๆเลยว่า ทำงานอะทำได้แต่ต้องใช้ชีวิตด้วยใช้ชีวิตก็คือไม่ใช่ใช้ชีวิตทำงานนะ
ครับ
ใช้ชีวิตให้ให้มีความสุขตามอัตภาพณเวลานั้น เงินอะ หาแล้วก็ใช้ จะเก็บบ้างก็ สมพอสมควรคุณแก่แล้วบางทีคุณเดินเที่ยวก็ไม่ได้คุณบอกว่าตอนนี้คุณไม่ไม่เที่ยวคุณรอเก็บเงินไปก่อนแต่พอวันที่คุณมีเงินคุณก็เดินเที่ยวไม่ได้ นะคุณกินนู่นกินนี่ไม่ได้แล้วคุณเริ่มเก็บเงินคุณที่เก็บมาเอาไปเข้าโรงพยาบาล
เป็น ก็ควรทำอะไรที่เป็นไปตามวัยที่ทำได้
ใช่ตาตามวัยตามวัยแบบคนอายุขนาดนี้ควรทำอะไรคุณควรจะ ท่องเที่ยว คุณก็ท่องเที่ยวตามสมควรเนี่ยคุณอยู่ให้ถูกที่ถูกคนคือถ้าเราชอบอะไรเราก็ไปอยู่กับคนที่ชอบเหมือนเราคุยเรื่องเดียวกันนะมันไม่ตีกันเข้าใจไหม มันมีความสุขถึงบอกเน้นเลยอยู่ให้ถูกที่ถูกคนแล้วเราจะมีค่า อย่างถ้าเรานุ่งเราชอบนุ่งซิ่นเนี่ยแต่เราไปอยู่ในกลุ่มคนที่เขาไม่นุ่งซิ่นอาจจะมองเราอุ้ยประหลาดอย่างคนนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ถ้าคนรู้ก็จะก็จะรู้หรือว่า เนี่ยอย่างที่พูดเนี่ยเรื่องศิลปินนะถ้าถ้าคนที่เขาไม่ชอบว่า แล้วเราไปคุยเรื่องนี้กับคนที่เขา เขาไม่อินแล้วเขาอายุเขาจะมองอายุเยอะเรายังจะมาบ้าเป็นติงนู่นนี่แต่พอเราอยู่ในกลุ่มคนแบบเดียวกับเราแล้วก็แล้วก็มีหลากหลายวัยเหมือนเรา
ครับ
แก่กว่ายังมีเลยค่ะในกลุ่มเดี๋ยวจะพาไปเดินแฟชั่นด้วย
ไป
อายุเจ็ดสิบเจ็ดแต่โอ้โหแต่พอเราอยู่ด้วยกันแล้วเราเราบอกเราไม่มีวัยเรามีใจอย่างเดียว
มันเหมือนเข้ามหาลัยครั้งเลยเนาะ ไม่รู้อายุเท่าไหร่ไม่สนแต่ถ้าเรียนชั้นเดียวกันเป็นเพื่อน
ไม่สน ใช่บอกไม่มีวัยมีใจ
มีใจพอแหละ
มีใจนี่แหละเธอเน้นไปเลย ไม่มีวัยมีใจเนี่ยจากแม่เอเนี่ยบอกไปเลยใจอ่ะชอบอะไร ทำสิ่งนั้น
ไม่มีวัยมีใจนะ
จดไม่มีวัยมีใจ
จดนะ
เดี๋ยวเขาลืม
สโลแกนนะ
รู้จักจับสุขวางทุกข์คือมนุษย์เราไม่มีใครไม่มีทุกข์เชื่อสินิดหน่อยก็ทุกข์ถ้าเราพูดถึงคนสูงวัยเนาะ เมื่อเราหลุดเราเดินหลุดพ้นจาก เหมือนกรอบอะที่ที่ตีเรากรอบที่แบบ ขังเราไว้อะ
ครับ
ด้วยความที่เราไม่หลีกเลี่ยงไม่ได้อะมันต้องมันต้องอยู่ในกรอบนั้น
เพราะว่า พอมีอายุแล้วก็จะโดนว่าแก่แล้ว
อยู่เฉยๆ
อย่าไปทำมันก็จะโดนทั้งสามช่วงอายุหมดเลย
เออ นี่คือให้คนอื่นกำกับใช่ป่ะล่ะ
ใช่
นี่คือการให้คนอื่นกำกับเรายอมให้ชีวิตเราอยู่ใน กำมือคนอื่นไม่ได้ ชีวิตต้องเป็นของเรา ถึงแม้จะบอกว่าพ่อแม่พ่อแม่ที่ดีก็ไม่ได้ไปบังคับให้ลูกเป็นอย่างที่ตัวเองชอบพ่อแม่ที่ดีคือ ต้องสนับสนุนให้ลูกเป็นในอย่างสิ่งที่เขาชอบ
ครับ
เขาจะไม่ได้บอกว่าก็พ่อแม่บอกงี้หรือว่าพอทำงานปั๊บก็ เจ้านายบอกให้เป็นอย่างนี้ ในส่วนที่เป็นบทบาทความรับผิดชอบของเราเราก็ทำแต่นอกเหนือจากนั้นคือเราลิขิตชีวิตเอง